ตู้กก น้องหงส์หยก ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบ power หลอดไฟ ตัวคุมความร้อน ตัวอ่านความชื้น มีรูระบายอากาศ สองฝั่ง แปดรู ขนาดมิติ หน้านี้แปดสิบเซน สูงแปดสูงหกสิบเซน ไม่รวมขา ถ้ารวมขาก็เป็น เจ็ดสิบ ลึก หกสิบเซน ความลึกหกสิบเซน เปิดประตู จะเป็น ถาดที่ให้ลูกไก่ ลูกเจี๊ยบ ลูกเป็ด ลูกห่าน แล้วแต่ แล้วก็วางขวดน้ำได้ วาง อาหาร ถาดน้ำอะไรได้ ใช้ความร้อนด้วยฮีตเตอร์ทำความร้อนด้วยฮีตเตอร์นะ นี่เป็นถาด ขี้ดึงมา เวลาขี้เขาลงมาแล้วก็เอาเนี่ยไปทิ้งได้ ครับ เป็นพลาสวูดนะพลาสวูด ไม่กลัวความชื้น โอเคครับ